เฮ้ยเฮ้ยคนดูอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะ คือใน offlane คือเรียวมะมันก็เป็นตัว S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  เหรอวะ เก่งมากได้ดาวง่ายอ่ะ คือเรียวมะ เรียวมะเหรอวะ เออเดี๋ยว เทปนี้ เอาไงดีวะเล่นตามพี่บอมดีวะไอ้ก็เดี๋ยวน่าจะเป็นเทปคลิปโยนดาบนะวะ <laughs> เรียวมะคลิปถือดาบได้ offlane เหรอวะป่าทุกคนไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะก็ถ้าผมเล่นไม่ดีประการใดก็อย่าว่าผมในคอมเมนต์นะครับผมป่าดูเพื่อความสนุกสนานละกันนะครับผมจากพี่บอมคนป่าแล้วก็คิวดาบกรู โกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน 5 นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บได้เร็วสุดๆเพียงแค่ใช้เลข Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผม โอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังหาขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ และมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 200,000 คน ชื่อเพจใต้คลิปครับผม ไหนวะ ตัว tier ระดับ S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  ของ offlane เหรอ ตัว tier ระดับ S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  ของ offlane เรียวมะ ก็ไปให้ทุกคนได้ไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้เราจะกดเจอฉีอีก เราก็ต้องออกรองเท้าเกราะใช่ปะคนดูปะประมาณนี้แล้วกันก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปถือดาบ Channel นะครับผมป้าโอเค มาดูกันเลยว่าเรียวมะมันจะขึ้นแท่นตัว offlane ที่โหดที่สุดเหรอวะก็โดนดิก็ให้มันแลกๆกันไปนะผมนี่ฉีกับเรียวมะต่างคนต่างแบบเขาเรียกว่าแลก recovery กันไปนะครับผมแต่เราก็ได้เน้นฟาร์มก่อนอะเราเน้นฟาร์มก่อนแต่ที่จริงอะคือเหมือนว่าจะมีลูกเพจของผมบอกว่าให้ผมกัก wave นะครับผมเนาะถ้าผมแล้วออยมันมาจากไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วออยมันมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออยออยใจเย็นดิน้อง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 ชายใจเย็นน้อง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 เอาโอ้โห
ขมับแม่ง
มาไม่เป็นไรนะผมฝั่งตรงข้ามมันเป็นบ้าอะไรกับผมวะเฮ้ยทำคลิปอยู่ให้เกียรติคนทำคลิปหน่อยได้ป่ะฮัลโหลนะผมก็เรียวมาตัว tier S S S ตะกี้ผมว่าผมกดฉี่ได้นะแต่ อ้อยมา <laughs> ไม่เป็นไรคิวดาบใจเย็นสติไว้สติคลิปยังอยู่ครบคลิปยังอยู่ครบคิวดาบสตินะ สติต้องมาปัญญาต้องเกิดนะ สติเตลิดมันจะเกิดปัญหาเอาหน้าผมออกไนท์เพจเลยเกมนี้คืออะอยากจะโอ้โหมันไปอะไรกับเลนบนวะเอ้ยเลนล่างไม่บวกกันหรอเฮ้ยเอาจริงดิอุ้ยคือไอ้นิกกับอมโอมาอยู่ข้างบนไอ้นิกอมโอมแล้วก็ฉีหอบใช่ปะเลนบน3ตัวเออผมเคลียร์ในเดี๋ยวเออไปเคลียร์ได้เคลียร์เอาเลยเรียวมาตัวระดับ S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  นะครับผมนี่ได้ดาวง่ายนะพี่บอมช่วยด้วยพี่บอมสอนผมเล่นเรียวมาเร็วผมเล่นเรียวมา offlane ไม่เป็น <laughs> ผมเล่นเรียวมา offlane ไม่เป็นอ่ะพี่บอมอ่ะ ผมโอเคฉี่มันได้เติมก่อนนะผมปล่อยมันไปไอฉี่อะถ้ามันได้เติมก่อนนะปล่อยมันไปครับเราแบบให้มันเป็นเรื่องของมันนะไอซิปมัน strike เปล่าวะคนดูไม่น่า strike นะครับผมฝั่งตรงข้ามน่าจะไปออเลนมังกรกันเอ้ยไปออมังกรกันหมดละคีบถือดาบอุ้ยยังมีออยอยู่วะ ออยมันน่าจะตีเลสไปว่าคนดูแต่ฝั่งตรงข้ามมันทำอะไรไม่ได้นะเอ้ยแต่โอ้โหออยมันเกาโกเวล่าเราใหญ่เลยเฮ้ยเฮ้ยออยใจเย็นน้องเฮ้ยออยใจเย็นน้องเฮ้ยออยใจเย็นน้องโอ้โห <laughs> เฮ้ยตัวคุณเวอร์จังวะออยเฮ้ยใจเย็นนะแต่วันเดอร์เราได้เรื่อยๆนะก็แจ๊แล้วก็แซไปหนึ่งทีโดนดีกลัวดีกลัวดีกลัวดีเอลเอลสู่โดนดีเอลสู่โดนดีโดนดีโอเค <laughs> เฮ้ยโดนเรือขังนะโดนเรือขังนะเปรียบกับพี่เป็นแค่คอนไม้นะครับผมไปให้วันเดอร์จัดการให้หมดเส้นนะของเกมนี้เราต้องให้เพื่อนแบกเราแค่เติมไฟเพื่อนทำซีซีให้กับเพื่อนเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมไปก็ตัด wave เลยนะครับผมชิวๆนะคนดูไหวคนดูเราได้เรื่อยๆนะครับผมแต่เกียร์โกเวล่าน่าจะตันเอ้ยน่าจะตันนะล่ะน่าจะทันตังอยู่นะโกเวล่าอยู่ใน map ผมอยู่นะประมาณนี้นะผมใจเย็นใจ <laughs> ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นการตัด wave หรือเปล่าอ่ะถ้าผมเป็นป่าผมใส่แล้วตอนนี้ <laughs> ใจเย็นพี่ดาบค่อยๆคุยกันไปนะครับผมอุ้ยวันเดอร์ไม่กลับบ้านหรอคนดูวันเดอร์อะไรคิดว่าตัวเองเป็นเรียวมะนะครับผมนะเรียวมะซูคุนะป่ะโอเคก็ไปวันเดอร์ให้เขาได้เลือดนะให้เขาได้เลือดนะก็ฉีก็แจ๊นะไม่โดนตัวแต่โดนวันเดอร์ผมนะโดนวันเดอร์ผมเก็บหมดนะน้องโดนวันเดอร์ผมเก็บหมดนะก็นี่ Strike from the core โดน stun เลย แล้วก็หนึ่งดึบไม่พอสองดึบละกันว้าว้าว้าหรือว่าเรียวมะมันกดฉี่ได้เพราะมีวันเดอร์คนดูแค่นั้นแหละเรียวมะมันกดฉี่ได้เพราะมีวันเดอร์หรือเปล่านี่นิดนึงนะนิดนึงนะเจออะไรเวนหมดไอออยอยู่ไหนไม่รู้นะไม่สนแต่ไอนิกมาแต่ไอนิกมาไอนิกอยากใส่ก็ใส่นะโอ้มันมีอมอีกโอเคประมาณนี้กันถือว่าผมสำรวจ map ให้กับทุกๆคนนะผมเหมือนว่าเลนบนจะอยู่2ตัว2ตัวใช่ไหมโอเคเราพิมพ์บอกนะหน้าที่ offlane มีแค่นี้แล้วถ้าโกเวล่ามาเติมเลนช้าผม รับเคลียร์ให้นะครับผม <laughs> เอาว่าบริการรับเคลียร์เลน บริการรับเคลียร์เลนเราเน้นฟาร์มไปเรื่อยๆนะคนดูคือแบบเน้นกักคลิปโอ้โหฉี่ทำไมมันมาพร้อมกับอมโอมวะคนดูโอ้อย่างนะ โอ้ฉี่มาพร้อมกับอมโอมว่าซ่านว่ะโอ้อย่างนะโอ้โอเคก็ถือว่าแต่ป้อมกลางมันแตกนะคนดูอันนี้เล็กๆน้อยๆนะป้อมกลางมันแตกนะครับ <laughs> ก็โดนดิไอฉี่เหรอไอฉี่เหรอโดนนะน้องถ้ามานี่โดนนะป้อง โอเคได้คีย์มันอยู่เนี่ยแล้วหลบพยายามหลบแต่โทษทีนะผมออกเกาะเยอะนะก็คุณทำอะไรผมได้ <laughs> เอาว่าไนท์เพจเอามาอันเดียวอย่างคุ้มคุณดูอุ้ยไนท์เพจอันเดียวคุ้มจัดก็โดนดิฉี่เหมือนว่า skill จะหมดแล้วนะผมก็ปังไอ้มันกลัวๆกันไปนะผมแล้วทำไมผมงงตรงที่ทำไมซิปมันมาเลี้ยงฉี่วะคือ ไม่เป็นไรนะครับผมก็กอดเลนไปทุกคนสังเกตไหมเลนกลางเราชนะเลนล่างเราชนะนะครับเราเป็นผู้เขาเรียกว่าผู้โดนย่ำยีแค่นั้นพอเราเป็นผู้โดนตัวอะไรมาวะ ว้ายชาหลบนี่มั่วนะโดนนะมันต้องเสีย flicker คนดูมันต้องเสีย flicker แล้วมันเสีย skill 2ด้วยคนดูแต่มันพยายามที่จะสู้กับเรานะมันพยายามที่จะสู้กับเราสองสองดึบด้วย โดน cancel ตีว่ะคนดูแย่ละเฮ้ยคนดู <laughs> คนดูช่วยด้วยคนดูช่วยด้วยคนดูช่วยด้วยเอ้ยฉีใจเย็นนะครับน้องน้องฉีน้องน้องน้องฉีใจเย็นนะเฮ้ยทุกคนผมเริ่มสู้ฉีไม่ได้แล้ว ใจเย็นคนดูเรารีเลือดได้เรื่อยนะเรียวม้าตัวมันไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะเว้ยคนดูเนี่ยเดี๋ยวมันก็รีเลือดได้ละรีเลือดได้เรื่อยๆด้วยวันเดอร์ถ้าเฮ้ยวันเดอร์ยังอยู่เลนล่างอยู่เลยอะคนดูเราอยากได้ blue มากๆเลยแต่ก็เราเน้นเคลียร์เลนดีกว่าก่อนคนดูเราเน้นเคลียร์เลนนะเราเน้นกอดป้อมไปก่อนนะครับผมหลักการในการที่เราจะเล่นเรียวมะให้ฉีมันกลับไปครับคนดูเกมนี้ผมโดนพวกมันย่ำยีว่ะพวกมันคิดอะไรกันอยู่ฮะเล่นย่ำยีคีบถือดาบเงี้ยหรอ อะไรย่ำยีมะเขือปอแปะคือเขาสลับเลนกันนะคีบถือดาบเพิ่งรู้ตัวนะ <laughs> เขาสลับเลนกันตั้งนานแล้ววันเดอร์โอ้ย วันเดอร์โดนนะวันเดอร์โดนออยนะ ไม่เป็นไรครับชิวๆนะคือแบบตะกี้เหมือนว่าเพื่อนเราเลือดจะเหลือน้อยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเราเน้นสร้างซีซีเอ้ยนี่ไอซิโป้โหไอซิโป้มัน flicker หนีเลยเหรอวะเอ้ยยังไงก็ไม่รอดนะผมหนีกาซาไน โอ้ไอซิโป้โดนระเบิดนะซิโป้โดนระเบิดนะเราใส่ต่อคนดูเราใส่ต่อเราใส่ได้เรื่อยๆนะครับผม2-2ดึบเลยแล้วก็ตีบ้านนะครับผมถึง damage เราจะไม่มีแต่ประสิทธิภาพในการเล่นของเรามีอยู่ท่วมท้นนะครับผมเหมือนว่านิกจะเล่นอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เพื่อนเราโดนปิดแล้วเราต้องช่วยเพื่อนใช่ไหมออยกด ulti หนีไปแล้วก็โดนนะเอลซูเอลซู disengage หนีแล้วก็พยายามช่วยโตโร่ไปละกันนะครับผมป้าเดี๋ยวเราเล่นเลนบนกันดีกว่าครับเราสร้างซีซีไปเรื่อยคนดูสร้างซีซีไปเรื่อยพยายามถึกบึกเบินนะถึกทนและบึกเบินป่ะโอเคเกมนี้ไหวๆเฮ้ยหรือว่าเรียวมาเป็น tier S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  จริงวะคนดูเอ้ยโดนนะโดนนะไอซิโป้มันต้อง ulti หนีอะคนดู <laughs> โดนดีซิโป้ซิโป้อย่างเงี้ยใส่ป้อง กลัวกลัวกลัวนะผมเนี่ยเราพยายามโซนพื้นที่ยิกยิกฝั่งตรงข้ามให้ฝั่งตรงข้ามมันเล่นไม่ได้นะครับผมยิ่งฝั่งตรงข้ามเล่นไม่ได้ยังไงทีมเราก็จะเล่นได้โดยสมบูรณ์แบบนะครับผมเนี่ยสร้างซีซีไปเรื่อยคนโดนน่าจะเป็นผมว่าเดี๋ยวผมพยายามคุ้มกันเพื่อนอยู่ผมคุ้มกันเพื่อนอยู่นะผมเอ้ยแต่เพื่อนเราโดนไม่เป็นไรนะผมก็แจ๊นิกไป ไปเรื่อยๆเฮ้ยวันเดอร์เหมือนว่าจะเพิ่มโล่ให้แล้วนะผมมี flicker อยู่แต่ก็พยายามสร้าง damage ไปเรื่อยๆอุ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย offlane โหดเฮ้ย offlane สนุก offlane สนุกจริงๆเฮ้ย offlane สนุกจริงๆก็ไอ้นิกมาโดนนะผมมี flicker นะผม flicker จิ้ม flicker จิ้มแล้วโดนเลยจิ้มจิ้มมะเขือปอแปะนะผมนี่นี่ไอ้นิกปาคนโดเดี๋ยวเราเน้นที่จะเขาเรียกว่าตี Dark Slayer ก่อนไหมตี Dark Slayer แล้วก็จบบ้านฝั่งตรงข้ามน่าจะไหวนะเอ้ยแต่ทีมเราก็ตีบ้านกันได้เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์ล่างใช่ป่ะด้วยหน้าที่ของ offlane ป่ะเราเป็น offlane คิวดาบใจเย็นเราไม่ใช่ jungle เราต้องเคลียร์เลนนะลบลาคีปคิวดาบใจเย็นเราต้องลบแล้วจะไปขาย <laughs> ถ้าทุกคนแบบอะไรอ่ะทันมุกแบบโอ้โหพันปีเท่าไหร่อ่ะพันปี800พันปี1,800ป่ะทุกคนจะรู้อยู่นะจะไปขายให้หมด <laughs> เดี๋ยวเราปล่อยล่างเลยว่าปล่อยล่างแล้วก็ใส่ศัตรูให้หมดแล้วใส่ป้อง กลัวกลัวกลัวนิกนิกกลัวนะนิกนิกกลัวนิกนิกโดนนะคือโดนนะเนี่ยคือออยมันพยายามเล่นนะแต่คือมันทำอะไรผมไม่ได้นะครับผมที่จริงอะถ้าผมออก full damage ผมตุยไปแล้วนะผมแต่ออยมันพยายามสู้นะแต่ทีมเราไหวทีมเราไหวหมดฝั่งตรงข้ามสู้ไม่ไหว เอาว่าเอาว่าเอาว่าเอ้ยออยออยออยมาโดนหมดนะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเสียไป3ตัวนิกเหมือนว่าจะไปรีเลือดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราตีบ้านกันก่อนเลยว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมอุ้ยออยเอ้ยฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนโอเคจัดการออยไปได้แล้วก็จบบ้านกันได้เลยนะครับผมเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยตัว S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  ของพี่บอมคนป่ามาแล้วเว้ยก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ เรียวมะ offlane นะครับผมคนเล่นไม่เป็นก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผมเนาะก็เชื่อพี่บอมผมว่านี่คือ tier อันดับหนึ่งในใจคีบถือดาบ และก็ในใจของทุกๆคนนะครับผมเนี่ยตัวแบบมันโหดไงคนดูแบบ ตัวมันสุดโหดอะคนดูอันนี้เอาจริงแบบเอาวะเอาวะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะแต่ผมได้2ดาว ผมได้2ดาวโดยที่ผมไม่ได้ MVP เงี้ยอุ้ยเอาเรื่องนะคนดู damage ผมเยอะสุดอะ 26% เลยนะเว้ยคนดูเรียวมาอย่างเงี้ยว่าประมาณนี้แล้วกันจบแล้วสำหรับคลิปนี้นะผมจบ9นาทีแล้วไอเกมนี้มันจะ10นาทีเปล่าวะคนดูไม่ทราบเหมือนกันนะผมงั้นคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมคลิปหน้าจะไหมก็ฝากกดติดตามคีบถือดาบกันด้วยนะครับผมจบละสำหรับ offlane ก็ฝากก่อนเลยสำหรับเขาเรียกว่า tier ของช่องพี่บอมคนป่าเนาะก็เป็น tier ที่สามารถเชื่อถือได้นะครับผมเพราะว่ามีเรียวมา jungle อยู่ <laughs> ประมาณนั้นละกันฝากในคลิปนี้ก็จบละสวัสดีครับบ๊ายบาย